สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพฤหัสที่ สิบสาม กรกฎาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ณ ตอนนี้ทางด้านของรัฐสภานะฮะ บ้านเราก็อยู่ระหว่างการ ลงมตินะครับ ในการโหวตนะฮะ เลือกนายกรัฐมนตรี แต่ว่าก็มีทั้งงดออกเสียงนะ เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็ต้องมาดูที่ว่าสุดท้ายนี่นะครับ ว่า เสียงนะในการเลือกหรือในการโหวตนายกครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็น อย่างไรนะครับ ในจุดนี้นะครับจะเรียกว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเรียกว่าบวกขึ้นมาก่อนที่ผลการโหวตเลือกนายกจะออกมาเรียกว่าดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดศูนย์สอง จุดนะครับ เพิ่มขึ้น สองจุดแปดแปด จุด คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สี่หมื่นสองร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าห้า ล้านบาทนะครับ ตรงจุดนี้เรียกว่าวันนี้ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนนะ หรือว่า เค ซี เอส จะมา ให้มุมมองวันนี้รวมถึงแนวโน้มนะครับในวันพรุ่งนี้ก็ว่าผลการโหวตมาแล้วนี่เป็นอย่างไรสถานการณ์ตลาดหุ้นนี่จะ กลับมาคึกคักได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรสักครู่ครับ คุณกรภัทรน่าจะติดภารกิจนะครับ เดี๋ยวนี้มาต่อสายไปถึงคุณวรุษลุ่งขำแล้วกันนะครับ ผู้อำนวยการนักวิเคราะห์นะครับจากค่าย วาย แอล จี สักครู่ครับ
เออฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวรุษครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันนี้ตลาดหุ้นนะครับ ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ สาม จุด ในส่วนของ ที เฟก สถานการณ์เป็นอย่างไรครับวันนี้ครับ
ครับต้องบอกว่า SET ห้าสิบ Index Future นะครับสัญญา เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบสาม ก็มีการบวกขึ้นมาได้ประมาณ สาม จุดเหมือนกันครับตอนนี้เนี่ยบวก สามจุดศูนย์ศูนย์ จุดนะครับหรือว่า ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเราไปดูการเคลื่อนไหว ของหุ้นขนาดใหญ่ที่ถ่วงน้ำหนักในตัว SET ห้าสิบ Index Future นะครับ พบว่า ตัวหุ้น Delta ปตท อี พี เอ่อ เอ่อ ปตท จี ซี หุ้นกลุ่มพลังงาน เอ่อ มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็ได้แรงหนุนจากราคาน้ำมันดิบตลาดโลกครับ ที่มีการปรับตัวขึ้นมา ทางนี้เนี่ยต้องบอกว่า แนวโน้มการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองหรือการที่พรรคก้าวไกล อาจจะไม่ได้ อาจจะเผชิญกับกับความพลิกผันทางการเมือง ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับ อาจจะส่งผล กระทบต่อนโยบาย ในส่วนของพลังงานที่มีการหาเสียงเอาไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยกดดันในส่วนของหุ้นกลุ่มปตท.ให้อ่อนตัวหรือปรับฐานลงมา จากการที่จะมีการปรับแก้สัญญาในส่วนของน้ำมันดิบและก็ก๊าซธรรมชาติของอ่าวไทยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เนื่องจากสถานการณ์การเมืองยังไม่นิ่งนะครับ นักลงทุนก็เลยรอดูหรือรอประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับการโหวตนายก แล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลก่อนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไทยยังได้รับปัจจัยหนุนเพิ่มเติมครับ จาก ทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับ ที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตลาดหุ้นเอเชีย แล้วก็ในฝั่งของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ ก็ได้รับแรงหนุนจากการคลายความกังวล จากสถานการณ์เงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐที่ชะลอตัวลง และเฟดเองเนี่ยก็จะ มีแนวโน้มที่จะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยตลาดปรับการคาดการณ์ครับว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้อีกแค่ครั้งเดียว ก็คือการประชุมในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ แล้วก็จะหยุดขึ้นดอกเบี้ยครับ ปัจจัยดังกล่าวก็เลยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ ดัชนีตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาได้ครับ
ครับผมนะในส่วนของแนวโน้มในส่วนของ ที เฟก เองนะหลังที่มีการโหวตกันเนี่ย คุณวรุษมองหรือประเมินสถานการณ์ตลาดในส่วนของ ที เฟก นี้ยังไงครับ
ครับ ทางนี้ต้องบอกว่า ถ้าดูจากสถานการณ์การเมืองภายในประเทศนะครับ ยังมีความผันผวนประกอบกับเริ่มเห็นความเสี่ยงเกี่ยวกับการชุมนุมประท้วง ที่มีแนวโน้มที่อาจจะยืดเยื้อ ประกอบกับการโหวตในส่วนของตัวนายกเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มยืดเยื้อออกไปด้วยนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เรามองว่าทิศทางฟันโฟหรือเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยอาจจะมีการชะลอการการไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้นะครับ แม้ว่าหุ้นกลุ่มพลังงานจะปรับขึ้น แต่ก็ต้องบอกว่าถ้ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับการชุมนุมประท้วงที่อาจจะ มีความรุนแรงหรือมีความยืดเยื้อ ก็อาจจะเป็นภาพตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้ตลาดหุ้นของไทยเนี่ย อาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อได้ไม่ไกลนะครับ รวมทั้งเนี่ยในสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งจีนหลายตัวเลยครับวันนี้เนี่ยสำนักงานศุลกากรจีนเพิ่งเปิดเผยยอดการส่งออกร่วงลงถึง
อืม
สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ year on year นะครับ ดังนั้นเนี่ยในวันจันทร์หน้า จะมีการเปิดเผยตัว จี ดี พี ประจำไตรมาสสองยอดค้าปลีกผลผลิตภาคอุตสาหกรรมการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรแล้วก็อัตราการว่างงานประจำเดือนมิถุนายนในฝั่งจีนนะครับก็คาดการณ์ว่าภาพโดยรวม ของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยในฝั่งจีนก็อาจจะมีสัญญาณของการ ออกมาไม่ได้มีทิศทางที่สดใสมากนักนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่มองว่าอาจจะสร้างแรงกดดันต่อทิศทางตลาดหุ้นของเอเชียในในระยะถัดไปได้นะครับเราก็เลยมองว่าถ้าตัว SET ห้าสิบ Index Future นะครับ มีการ rebound หรือมีสัญญาณของการฟื้นตัวกลับขึ้นมาจับตาแนวต้านนะครับในโซน เก้าสองห้า ถึงระดับ เก้าสามเจ็ด ถ้าไม่ผ่านแนะนำเป็นการเปิดสถานะขายหรือเปิดสถานะ short ครับ ให้ stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าผ่านแนวต้านในโซน เก้าสามเจ็ด ขึ้นไปนะครับแต่เมื่อดัชนีอ่อนตัวหรือปรับฐานลงให้ปิดสถานะขายถ้าไม่หลุดโซนแนวรับในโซน เก้าศูนย์สาม ถึงระดับ แปดเก้าสี่ ครับ
ครับผมฮะรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุษมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมและนั่นคือมุมมองของคุณวรุษรุ่งขำนะฮะถือว่าเป็นนักวิเคราะห์ของค่าย วาย แอล พี ผมเชื่อว่าได้ฟังในส่วนของ ภาค ทีเฟก นะรวมถึงสถานการณ์ในเรื่องของปัจจัยนะในส่วนของจีนเองที่จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับในส่วนของสัปดาห์หน้าก็ต้องมานั่งลุ้นกันต่อไปนะว่าจะมีอิทธิพลนะครับต่อตลาดหุ้นเอเชียรวมถึงหุ้นไทยหรือไม่ก็ต้องมาติดตามกันนะครับในช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัว มีความโดดเด่นนะครับน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของปตท.นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง สวิงตัวที่สองนะครับ ที เอ็ม ซี นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ สองบาทสี่สิบสี่ตังค์เพิ่มขึ้นสิบหกสตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สามนะ บี อี แปด นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบบาทยี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทคิดเป็น สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะครับ Harry Potter นะครับหรือว่า เอช พี ที วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกสิบเก้า ตังค์เพิ่มขึ้นห้าสตางค์คิดเป็น เจ็ด จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่ หุ้นสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปเก็งกำไรนะครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของสี่หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้ ในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้านโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ เอส ซี บี นะครับหรือแบงก์ไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับโดยรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า sideway up นะครับให้แนวรับที่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทแนวรับไปที่หนึ่งร้อยสี่บาทสำหรับแนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าบาทห้าสิบสตางค์ถัดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่บาทวันนี้ราคาหุ้นของ เอส ซี บี ปิดที่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ลดลงห้าสิบสตางค์ที่เป็น ศูนย์จุดสี่หก เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัว แซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของหุ้นเกี่ยวกับไก่นะครับนั่นคือตัวของ จี เอฟ พี ที นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าลุ้นทำไฮใหม่นะครับให้แนวรับที่ สิบสองบาทสี่สิบสตางค์แนวรับต่อไปที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์แนวต้านอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ แนวต้านต่อไปที่ สิบสามบาทหกสิบสตางค์นะซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ จี เอฟ พี ที ปิดที่ สิบสองบาทหกสิบสตางค์เพิ่มขึ้น สิบสตางค์ที่เป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูเรียกว่ามีทั้งช่วงของกล้วยหอมพบกับกูรูนะครับมีทั้งช่วงของสี่หุ้นสวิงรวมถึงหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นไม่ว่าตัวของ TikTok ไอ จี Telegram และ Test นะครับเรียกว่าฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม